พี่น้องฟังเพราะว่าหมอลำผู้เฒ่าบัดนั้นครบเครื่องเรื่องหมอลำเด้ออันไม่ใช่บานเย็นมาแล้วครบเครื่องเรื่องหมอลำมักหยังก็สิได้ฟังเบิดสู่แนวมื้อนี้เด้ออันเด็กน้อยมื้อนั้นน่ะพิมพ์ใจกับอันอันเดือนเพ็ญน่ะจะสะฟ้าวเมื่อเด้อจะเอาเปรียบตูเด้อ จะสะฟ้าวเอาเปรียบตูเด้อห้าเทได้ล่ำห้าเทได้ล่ำให้ผู้เฒ่าฟังอีกแม่นบ่แม่ ลักมือบ้านก่อนบ่ได้มันดอยดีเด็กน้อยมื้อนี้ไสล่ะ อีสานเหนือและใต้ในอดีตเคยไปมา ขอบคุณค่ะโอ้มหาแดงขอบคุณค่ะได้ได้ได้ ค่ะค่ะ พอสตาก็คงจำแต่เจ้าลำก็หลายบ้านภาคอีสานของเฮา มีอยู่ยี่สิบจังหวัดเด้อแม่เอ๋ย ถามก่อนพี่น้องหูบ่ว่าภาคอีสานเฮามีจักจังหวัด หูบ่ ยี่สิบเดี๋ยวสิเล่าให้ฟังว่าจังหวัดใดแน่เด้อ ภาคอีสานของเฮามีอยู่ยี่สิบจังหวัดเด้อแม่เอ๋ยอำเภอใด บานเย็นไปจนหลอน อำเภอไหนบานเย็นไปจนหล่อนทางสกลนครแล้วก็ไปบึงกาฬทั้งหนองคายท่าบ่ออุดรไปหลายเทือทุ่งสีเมืองอายบักแกงแต่เป็นได้ขันลงต้อง งูไปทางไปกำไตตำทั้งเมืองเลยบอนได้เคยไปมาปานตาบ่ลืม สิ้น กาลสินทางกำดินดำจำได้อยู่ วังสามหมอ ทางน้องบัวลำพูแต่บ้านเย็นไปเที่ยวลองลายมองก็จืดจำ ได้จักจังหวัดแล้ว ว้า <laughs> ว่าให้นับกับว่านับได้เก็บแล้วเด้อ ได้เก็บนับแล้ววะนี่ แล้วก็ไปสู่กำเมืองโคราชยามนแปด โง่ไปทางชัยภูมิโพปยาเลเจ้าเก้า บุรีรัมย์กันจังหวัดบุรีรัมย์เด้อแม่เอ๋ย ออกจากบ้านแม่ยายบ้านเด่นคืออำเภอปทุมรัฐ แล้วก็มาพยัคฆ์แล้วก็มาสตึก แล้วก็ไปนั่งร้องไปเบิ่งเขาพนมรุ้งแล้วก็ไปสุรินทร์มือวานนี่ไปลำบ้านโพตะกลางบ้านเลี้ยงสร้างก็ไปเอลซิสเกะก็ปานแล้วแถวกำทินละโอ บ้านเย็นลำคิดออกไปลำอยู่ทุ่งสีเมือง ดอกคุณเหลืองเหลืองลายปังมูลอุบลกำ ความจะนำพระลุงป่าเดือนสาม งานพระธาตุ เมืองอำนาจมุกดาหาร